สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้เรามาพบกันนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชา ภาษาไทยนะครับ วันนี้นะครับเราจะ มาเรียนเรื่องคำนามนะครับ คำนามคืออะไรนะครับ มีกี่ชนิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ คำนามนะครับคำนามคือ คำที่นะครับ ใช้เรียกชื่อ คน สัตว์สิ่งของ สถานที่นะครับ และกิริยาอาการต่างๆนะครับแบ่งออกเป็น5ชนิดก็คือ 1. สามัญนามนะครับสามัญนาม 2. วิสามัญนาม 3. สมุหนาม 4. ลักษณะนามและ 5. อาการนามนะครับนักเรียนจำไว้ดีๆนะครับว่าคำนามแบ่งออกเป็น5ชนิดก็คือ 1 2 3 4 5 ดังนี้นะครับ 1นะครับ สามัญนามเนี่ยคืออะไรสามัญนามก็คือคำนามทั่วไปนะครับ ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะครับใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะครับ โดยไม่เฉพาะเจาะจงนะครับนักเรียนจำตรงนี้ไว้นะครับว่าคำนามทั่วไปเนี่ยจะใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่โดยไม่เฉพาะเจาะจงนักเรียนจำตรงนี้ไว้ว่าไม่เฉพาะเจาะจงก็คือทำคำนามทั่วไปนะครับมีคำว่าเด็กคำว่าแมวคำว่าดินสอคำว่าโรงพยาบาลเห็นไหมครับมาดูอีกตัวอย่างนะครับตัวอย่างของ คำสามัญนามเช่นอาคาร มหาวิทยาลัยโรงเรียนปากกาโต๊ะ พระสงฆ์พัดลมเสือโลมาไฟฉาย กระเป๋าเป็นต้นนะครับเหล่านี้นะครับจะเป็นคำนามทั่วไปนักเรียนเห็นไหมครับว่ามหาวิทยาลัยเขาระบุไหมครับว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ไหนไม่ระบุก็คือเป็นคำนามทั่วไปโรงเรียนเราก็ไม่รู้ว่าเป็นโรงเรียน แห่งไหนนะครับอันนี้ก็คือเป็นคำนามที่ไม่เฉพาะเจาะจงก็คือไม่ได้ระบุว่าเป็นมหาลัยแห่งหนึ่งแห่งไหนเป็นโรงเรียนไหนเป็นพระสงฆ์ รูปไหน เป็นโต๊ะตัวไหนเป็นกระเป๋าใบไหนอันนี้คือเขาไม่ระบุนะครับก็คือเป็นคำสามัญนามนะครับ ต่อไปเราไปดูตัวอย่าง ของการใช้ประโยคนะครับตัวอย่างประโยคนะครับพวกเราชอบไปโรงเรียนเห็นไหมครับ คำว่าโรงเรียนเนี่ยก็เป็นคำนาม ทั่วไปหรือคำนามไม่เฉพาะเจาะจงนะครับ2นะครับวิสามัญนามนะครับวิสามัญนามก็คือ คำนามนะครับคำนาม ที่เป็นชื่อเฉพาะเจาะจงของคนสัตว์สิ่งของสถานที่ หรือเป็นคำเรียกตัวบุคคลสถานที่เพื่อระบุสิ่งนั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเห็นไหมครับอาจจะแตกต่างจาก คำสามัญนามนะครับวิสามัญนามนี่จะระบุแล้วนะครับแต่สามัญนามหรือนาม ทั่วไปนี่จะไม่ระบุเจาะจงนะครับแต่ วิสามัญนามหรือคำนามที่เป็นชื่อเฉพาะนี่จะระบุเจาะจงว่าไปแล้วว่าเป็นคนคนนี้เป็นสัตว์ตัวนี้เป็นสิ่งของสิ่งนี้เป็นสถานที่สถานที่นี้นะครับมาดูเช่นคำว่าลิซ่าเห็นไหมครับลิซ่านี่ก็ระบุไปแล้วว่า ลิซ่านะครับก็คือเป็นคนคนนี้ชื่อลิซ่า2นะครับเชียงใหม่3วัดพระแก้ว4พระอภัยมณีนะครับเห็นไหมเรานี้จะระบุสถานที่ได้ชัดเจนนะครับว่า เป็นสถานที่นี้นะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างของคำวิสามัญนามหรือคำนามเฉพาะเจาะจงนะครับ เช่นภาคใต้ดาวพลูโตสุนทรภู่ประเทศไทย หรือเป็นชื่อเฉพาะของโรงเรียนนั้นๆหรือบุคคลนั้นๆเป็นต้น อย่างเช่นครูพูดว่าโรงเรียนวัดมะกอก โรงเรียนวัดมะกอกนักเรียนคิดว่าเป็นคำอะไรเป็นคำ นามทั่วไปหรือว่าคำนาม เฉพาะ เป็นคำนามเฉพาะนะครับเพราะว่า โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยบอกให้รู้ว่าเป็นโรงเรียนวัดมะกอกนะครับแต่ถ้าครูพูดว่าโรงเรียนเฉยๆจะเป็นคำนามทั่วไปนะครับ ต่อไป ตัวอย่างของประโยคนะครับอย่างเช่นครอบครัวของฉันไปเที่ยวจังหวัดสุโขทัย จังหวัดสุโขทัยนี่เป็น คำนาม ชี้เฉพาะให้บอกให้รู้ว่าจังหวัดที่เขาไปนี่คือจังหวัดสุโขทัยนะครับคือจังหวัดสุโขทัยนะครับ ต่อมานะครับต่อมา3นะครับ3สมุหนาม สมุหนามคืออะไรนะครับคือคำนามที่ บอกลักษณะของคนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่รวมกันเป็นหมวดหมู่นะครับเป็นพวกมักวางอยู่หน้าคำนามนะครับสมุหนามนี่คือ คำที่บอกลักษณะของคนสัตว์สิ่งของครับที่รวมกันเป็นหมวดหมู่ หรือเป็นพวกนะครับ คำสมุหนามนี่มักจะวางอยู่หน้าคำนามนะครับนักเรียนจำไว้นะครับว่าสมุหนามนี่มักจะวางอยู่หน้าคำนามนะครับเช่น ฝูงปลา วงดนตรีกองทหาร โขลงช้างเห็นไหมครับ คำว่าฝูงคำว่าวงคำว่ากองคำว่าโขลง จะวางอยู่หน้าคำนามนะครับคำนามก็คือนี่แหละครับคำว่าปลาคำว่าดนตรีทหารช้างนี่จะเป็นคำนามสมุหนามนี่จะมักวางอยู่หน้าคำนาม นะครับ ต่อไปมาดู สมุหนามผ่านไปแล้วทีนี้นักเรียนมาดูคำลักษณะนามนะครับคำลักษณะนามนะครับ คำลักษณะนามก็คือ คำนาม นะครับที่ใช้บอกลักษณะของคำนาม นักเรียนจำไว้นะครับ คำลักษณะนามเนี่ยคือ คำที่ใช้บอกลักษณะของคำนามหรือคำกริยาเช่นใบดอกผลตัวอันชิ้น เรื่องนะครับนอกจากนี้นี่ ยังใช้บอกหมวดหมู่ นะครับกลุ่ม หรือพวกของคำนามได้ด้วย คำลักษณะนามประการหลังนี้แต่เดิมเรียกว่าสมุหนามนะครับ มันจะใช้บอกลักษณะนามนี่นะครับจะใช้บอก หมวดหมู่ของสมุหนามได้ ตอนนี้นักเรียนอาจจะงงๆนะครับแต่ต่อไปเดี๋ยวครูจะทำตารางเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ทีนี้มาดู ตัวอย่างคำลักษณะนามนะครับ คำลักษณะนามนะครับเช่นบุหรี่5มวนคำว่ามวลคำว่ามวลนะครับ เป็นคำลักษณะนามที่บอก ลักษณะของอะไรเอ่ย ของบุหรี่กลับไปดูสไลด์ที่แล้วเห็นไหมก็บอกคำลักษณะนามนะครับ คือคำที่ใช้บอกลักษณะของคำนามเห็นไหม นี่ไงคำนามคือบุหรี่ มวนก็คือบอกลักษณะของบุหรี่ พลู3จีบคำว่าจีบก็คือใช้บอกลักษณะของพลูก็คือมีจำนวนอยู่3จีบเงิน ลักษณะนามของเงินก็คือบาท ใช้บอกลักษณะของเงินนะครับว่าเป็นบาท ข้าว4กระสอบคำว่ากระสอบนี่ใช้บอกลักษณะ ของข้าวว่ามี4กระสอบอิฐ3ก้อนดินสอ4โหล รถเป็นคันนะครับรถ1คัน2คันก็ว่ากันไป กระดาษ4แผ่น บ้าน2หลังเห็นไหมบ้านคำลักษณะนามของบ้านก็คือเป็นหลังนะครับ บอกให้รู้ว่าบ้านนี่ ลักษณะของบ้านนี่เป็นหลังนะครับ พระพุทธรูป2องค์พระภิกษุ2รูปนะครับอันนี้ครูขอเสริมให้นิดนึงนะครับ พระพุทธรูปนี่เราจะเรียกเป็นองค์ นะครับส่วนพระภิกษุเราจะเรียกเป็นรูปนะครับไม่ใช่ภิกษุ1องค์นะครับ ภิกษุต้องเป็นรูป พระพุทธรูปนี่ต้องเป็นองค์นะครับอันนี้คือเก็บความรู้นะครับ ทีนี้มาดูนะครับมาดู ตารางเปรียบเทียบนะครับตารางเปรียบเทียบ คำลักษณะนามกับคำสมุหนามนะครับ อย่างที่ครูอธิบายไปเบื้องต้นแล้วนะครับ เห็นไหม คำลักษณะนามนี่มักจะอยู่หลังคำนามเห็นไหมครับนี่ กระต่ายหลายฝูงคำว่าฝูงจะอยู่หลังคำนามก็คือกระต่าย นะครับคำว่าหลายนี่ไม่ใช่คำนามนะนักเรียนคำว่าหลายก็คือบอกจำนวนของกระต่าย ว่ามันมีหลายฝูงนะครับ ทีนี้มาดูคำสมุหนามนะครับ สมุหนามจะอยู่หน้า คำ นามเสมอเห็นไหม แตกต่างกันนะครับเห็นไหมนี่มีความดูความแตกต่าง ลักษณะนามจะอยู่หลังคำนาม หรือคำที่บอกจำนวนของนามนั้นๆนะครับแต่คำสมุหนามจะอยู่หน้าคำนามนะครับ หนังสือ6กอง กองนะครับกองเป็นคำลักษณะนามที่บอกจำนวนของหนังสือนะครับแต่คำสมุหนามก็คือ กองหนังสือเห็นไหมกองจะอยู่หน้าหนังสือก็คือ จะบอกให้รู้ว่าหนังสือนี่มันรวมกลุ่มกันอยู่เป็นกองนะ แต่6กองข้างหน้านี้ก็คือหนังสือ6กองก็คือ บอกลักษณะของ กองหนังสือว่ามันมี6กองเห็นไหมครับมันแตกต่างกัน ง่ายๆนักเรียนจำแบบนี้เลยว่าลักษณะนามมันจะอยู่หลังคำนาม ส่วนสมุหนามจะอยู่หน้าคำนามนะครับประชาชน2กลุ่มกับ กลุ่มประชาชนนักร้อง3คณะกับคณะนักร้องเห็นไหม เอาง่ายๆเลยเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับเปรียบเทียบอย่างนี้ นักร้อง3คณะก็คือ คณะนี่ เป็นลักษณะนามที่บอก ให้รู้ว่านักร้องนี่มันมีอยู่3คณะนะครับก็คือ3กลุ่มใหญ่ๆนั่นแหละแต่คำว่า คณะนักร้องนี่เขาบอกจำนวนไหมครับไม่บอกจำนวนนะครับก็คือบอกกลุ่มว่ากลุ่มนี้นี่คือคณะนักร้องนะครับแต่ถ้า3คณะ คณะมันอยู่หลังจำนวนก็คือ มันจะบอกจำนวนของคณะนักร้องนะครับ เอาง่ายๆนะครับนักเรียนเอาง่ายๆ คำลักษณะนามนี้จะบอกจำนวนของคำนามหรือจะอยู่หลังคำนามนะครับหรือหลังคำที่บอกจำนวนของนามนั้นๆส่วนคำสมุหนาม จะอยู่หน้าคำนามเสมอให้นักเรียนจำแค่นี้นะครับจะได้ไม่งงนะครับ ต่อมานะครับ อาการนาม อาการนามคืออะไรอาการนามนะครับอาการนามคือคำที่บอก กริยาอาการของคนสัตว์สิ่งของนะครับซึ่งมาจากคำกริยา หรือคำวิเศษนะครับ อาการนามเนี่ยจะบอกนะครับ กริยาอาการของคนสัตว์สิ่งของซึ่งมาจากคำกริยาหรือคำวิเศษ ประสม เป็นคำประสมที่มักมีคำว่าการกับความนำหน้า และเป็นคำประสมทั้งสิ้นนะครับเอาง่ายๆเลยนักเรียนเอาง่ายๆเอาง่ายๆนะครับ อาการนามนี่มักจะมีคำว่าการกับคำว่าความ นำหน้า คำกริยาหรือคำวิเศษ นะครับ คำกริยาหรือคำวิเศษคำว่าการกับความจะนำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษนะครับ ทีนี้มาดู นะครับมาดู อย่างเช่นการนำหน้าคำกริยา มาดูเช่นการขับรถ การอาบน้ำ การวาดภาพเห็นไหมเรียนเห็นไหมครับ ตรงนี้ คำว่าขับรถเนี่ยคำว่าขับเนี่ยเป็นคำกริยา คำว่าอาบก็เป็นคำกริยาอาบน้ำเนี่ยเป็นคำกริยาขับรถก็เป็นคำกริยา วาดภาพก็เป็นคำกริยา คำว่าการเห็นไหมการจะอยู่หน้าคำกริยาเห็นไหมครับอันนี้คืออาการนามคือบอกอาการนั้นๆก็คือว่าเขากำลังขับรถอยู่นะเขากำลังอาบน้ำอยู่นะครับเขากำลังวาดภาพอยู่อันนี้ก็คืออาการนามก็คือบอกอาการของคนหรือ สิ่งของหรือสัตว์ต่างๆนะครับว่าคนสัตว์สิ่งของนี่ทำอะไรอยู่คือบอกอาการตอนนั้นนะครับ ต่อมา ความนำหน้าทีนี้คำว่าความนำหน้าความนี่มักจะนำหน้าคำวิเศษ คำวิเศษคืออะไร คำวิเศษก็คือคำที่ ขยายคำกริยาคำนามหรือขยายวิเศษของตัววิเศษเองนะครับอันนี้เราจะไปเรียนเรื่องในเรื่องของคำวิเศษลงไปอีกแต่ว่าอันนี้เราอยู่ที่ อาการนามก่อน ให้บอกครูจะบอกให้รู้ว่า คำว่าความนี่มันมักจะนำหน้าคำวิเศษนะ มักจะนำหน้าคำวิเศษ เช่นความร้อนเห็นไหมความร้อนเนี่ยร้อนเนี่ยเป็นคำวิเศษความตั้งใจก็เป็นตั้งใจก็เป็นคำวิเศษเมตตาความเมตตาก็เป็นคำวิเศษนะครับ ตัวอย่างประโยคนะครับการออกกำลังกายทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเห็นไหมการเห็นไหมการออกกำลังกาย คำว่าออกกำลังกายนี่ก็เป็นคำ กริยาเห็นไหมครับการมักจะนำหน้าคำกริยาการออกกำลังกายเห็นไหมครับ กลับมาที่เดิม ต่อมามาดู ความนำหน้าคำวิเศษความพยายามทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับ ความพยายามทำให้เราประสบความสำเร็จ คำว่าความก็คือนำหน้าคำว่าพยายามนี่เป็นคำวิเศษเห็นไหมครับ อันนี้เราจะเห็นความพยายามกับความสำเร็จเห็นไหมครับ เห็นไหมความจะนำหน้าคำวิเศษกับ คำวิเศษข้างหน้าก็คำนำหน้าคำวิเศษข้างหลังก็นำหน้าคำวิเศษนะครับ ทีนี้มาดูข้อสังเกตของอาการนามนะครับคำว่าการและความเนี่ยถ้านำหน้าคำชนิดอื่น มาดูมาสังเกตตัวนี้เขาบอกว่าถ้านำหน้าคำชนิดอื่น ที่ไม่ใช่คำกริยาหรือคำวิเศษจะไม่นับว่าเป็นอาการนาม แต่เป็นสามัญนามก็คือนามทั่วไปนะครับ เขาก็ มีคำจำกัดความมาอยู่แล้วว่าอะไรนะ ว่าการกับความต้องนำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษเท่านั้น ใช่ไหมครับถ้านำหน้าคำอื่นที่ไม่ใช่คำกริยาหรือคำวิเศษเราจะไม่ถือว่าเป็นคำอาการนามนักเรียนแต่เราจะ ว่า คำนั้นคำนั้นเนี่ยเป็นสามัญนามนะครับ เอาง่ายๆแหละถ้ามันนำหน้าคำนาม หรือนำหน้าคำนาม ก็คือการ บ้านเห็นไหมการบ้านนี่ไม่ใช่คำอาการนามนะครับเพราะว่ามันนำหน้าคำอะไรเอ่ยเพราะว่านำหน้าคำนาม การไฟฟ้าไฟฟ้าก็เป็นคำนามเห็นไหม นำหน้าคำนามอีกแล้วนี่การกับความอะไรอีกความวัว การเมืองเมืองก็เป็นคำนาม เรือนก็เป็นคำนาม ควายก็เป็นคำนาม นะครับเหล่านี้ก็คือ ไม่ใช่คำนาม เพราะว่าไม่ใช่คำอาการนามนะครับ เพราะว่าการมันนำหน้าคำนามนะครับ ก็คือไม่ได้นำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษนะครับเขาก็บอกอยู่แล้วว่าการกับความต้องนำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษเท่านั้น ถ้านำหน้าคำนามจะไม่เป็นอาการนามนะครับ เป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เรียนกันไปแล้วนะครับ หลังจากที่เรียนกันไปแล้วนะครับ นักเรียนจะ เห็นไหมครับเรามาทบทวนกันว่า คำนามนี่มี5ชนิดใช่ไหมก็แบ่งออกเป็น1สามัญนามนะครับสามัญนาม วิสามัญนามสมุหนาม ลักษณะนามและก็อาการนามนะครับ คำนามทั้ง5ชนิดนี้นะครับมีความแตกต่างกันและมีการใช้ที่แตกต่างกันเห็นไหมครับ คลิปนี้นะครับ ครูก็ขอจบนะครับการ อธิบายไว้แค่นี้นะครับ ก็ขอให้นักเรียนนะครับไปทำแบบฝึกหัดนะครับแล้วก็ศึกษาจากใบความรู้เพิ่มเติมนะครับที่ครู มอบให้นะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็สามารถย้อนหลังดู คลิปที่ครูลงไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปและคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ